สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นและน่าสนใจเราจะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหนึ่งศิลปินเดี่ยวนะครับที่เคยเป็นสมาชิกในวงบอยแบนด์ชื่อดังมากๆเลยอย่าง GOT เซเว่น นะครับและศิลปินที่เราพูดถึงนั่นก็คือแบมแบมนั่นเองนะครับจากงานประกาศรางวัลที่ผ่านมานะครับอย่างงาน Asia Artist Awards สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแบมแบมเนี่ยก็ได้เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับที่เข้าไปร่วมงานประกาศรางวัลในครั้งนี้ด้วยนะครับและในงานนี้นะครับแบมแบมเนี่ยก็สามารถที่จะคว้ารางวัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วยถึงสองรางวัลเลยนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าดีใจและก็น่ายินดีมากๆนะครับสำหรับแบมแบมกิตพิมุกนะครับหรือว่าแบมแบมอดีตสมาชิกจาก GOT เซเว่น นั่นเองนะครับโดยแบมแบมเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะครับกับการเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับและตอนนี้เนี่ยแบมแบมก็สามารถคว้ารางวัลนะครับถือได้ว่าเป็นสองรางวัลใหญ่นะครับที่แจกขึ้นในรายการนี้นะครับและแถมยังเป็นงานประกาศรางวัลปลายปีที่เป็นงานใหญ่อีกด้วยนะครับสำหรับงาน Asia Artist Award สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งจัดขึ้นไปเมื่อวานนะครับซึ่งรางวัลที่แบมแบมนะครับสามารถคว้ารางวัลไปได้นั่นก็คือรางวัล Asia Celebrity Award นะครับแล้วก็รางวัลที่สองที่แบมแบมสามารถคว้าไปได้เนี่ยนั่นก็คือ AAA Best Artist Award นะครับทุกคนถือได้ว่าเป็นสองรางวัลนะครับที่เป็นรางวัลใหญ่เช่นกันนะครับในเวทีนี้แล้วก็แบมแบมเนี่ยสามารถจะคว้ารางวัลสองรางวัลนี้ไปได้นะครับมันก็ยิ่งตอกย้ำนะครับว่าความนิยมของแบมแบมเนี่ยมีอยู่มากเลยนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าแบมแบมเนี่ยจะออกมาเดบิวต์เป็น solo artist นะครับแต่ว่าก็ยังได้รับความนิยมไม่เคยตกลงไปเลยนะครับแถมตอนนี้เนี่ยยังมีรางวัลการันตีนะครับจากเวทีใหญ่อย่างเวที Asia Artist Award มาถึงสองรางวัลเลยนะครับสำหรับศิลปินเดี่ยวหน้าใหม่คนนี้อย่างแบมแบมนะครับและนอกจากการที่แบมแบมเนี่ยได้รับรางวัลมาถึงสองรางวัลนะครับแบมแบมก็ยังได้ขึ้นโชว์เพลง Ribbon นะครับบนเวทีในงานครั้งนี้อีกด้วยและที่สำคัญนะครับโชว์ของแบมแบมเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าด้วยลุคของแบมแบมบนเวทีเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดสายตาจากเหล่าแฟนคลับเนี่ยได้อย่างมากเลยนะครับเรียกว่าการขึ้นเวทีครั้งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตกแฟนคลับใหม่ๆนะครับเข้าด้อมได้เพียบเลยนะครับเพราะว่าลุคที่แบมแบมเนี่ยใส่ขึ้น stage นะครับก็จะมาในชุดสูทนะครับ oversize สีเขียวสดทั้งชุดเลยนะครับและพอยืนอยู่บนเวทีนะครับก็ยิ่งตัดกับแดนเซอร์นะครับทำให้แบมแบมเนี่ยยิ่งดูเด่นขึ้นมานะครับนอกจากออร่าของแบมแบมแล้วเนี่ยยิ่งมาเจออะไรแบบนี้นะครับมันยิ่ง shine ออกมาขึ้นมากๆเลยแถมโชว์ของแบมแบมในครั้งนี้นะครับนอกจากความหล่อความเท่ออร่าของแบมแบมแล้วเนี่ยการโชว์เต้นโชว์ร้องนะครับรวมไปถึง performance ต่างๆบนเวทีเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากเหล่าแฟนคลับแฟนเพลงอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบมากๆอีกโชว์หนึ่งเลยของแบมแบมนะครับนอกจากนั้นนะครับแบมแบมยังได้มีการกล่าวขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้แบมแบมประสบความสำเร็จแล้วก็คว้ารางวัลมาได้ถึงสองรางวัลนะครับโดยแบมแบมนะครับมีการพูดเป็นประมาณว่าผมไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมดีพอสำหรับสองรางวัลที่ได้รับมานี้หรือเปล่าแต่ยังไงผมก็ขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งแล้วก็ทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าหากไม่มี GOT เซเว่น รักนะครับ นี่ก็เป็นคำขอบคุณของแบมแบมนะครับที่มอบให้กับแฟนคลับ แล้วก็มอบให้กับวง GOT เซเว่น นะครับ หลังจากนี้นะครับแบมแบมเนี่ยก็จะเดินทางตามเส้นทางของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินเดี่ยวแบบนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของแบมแบมเนี่ยก็มาให้กำลังใจแบมแบมกันนะครับ เพราะว่าผลงานของแบมแบมในตอนนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แถมยังได้รางวัลการันตีจากงานใหญ่ๆงานนี้อีกด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของแบมแบมเนี่ยก็มาติดตามคอยให้กำลังใจแบมแบมกันต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะมีผลงานเพลงอะไรออกมานะครับก็คอย support แบมแบมกันเต็มที่แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วมารอดูกันว่ารางวัลต่อไปที่แบมแบมจะได้เดี๋ยวจะมีรางวัลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะครับในงานประกาศรางวัลในปลายปีนี้นะครับถ้าหากว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับแบมแบมมาอัปเดตเนี่ยเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เราจะนำเรื่องราวอะไรมาเล่าให้ฟังก็รอติดตามกันด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ